ตอนนี้ก็กำลังแถวเริ่มรันเดินแล้วนะครับ รอบทุ่มนะครับ ก็รอตอนนี้ไปทุ่มกว่าๆแล้ว ก็คนคนเยอะคนเยอะคนเยอะนี่เห็นไหม แถวตีขมวดเป็นงูเนาะ อ๋อนี่แถวที่เห็นนี่ นี่ยาวเพียงนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเข้าทางนู้นต่ออีกนะ ไปขมวดด้านนู้นอีกรอบนะ โอ้โหกว่าจะได้เข้า นี่เรายังไม่ได้เข้านะ ยังไม่ได้เข้านะ นี่เป็นแค่การขยับไป <sighs> กรุ๊ปสองนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปยืนรอด้านหน้าอีกรอบนะ ก่อนจะได้เข้านะ ตอนนี้ออกมาจากแถวด้านในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาต้องเดินมาเข้าด้านหน้านี้ต่ออีกนะ รอบที่สามก่อนจะเข้าประตูนะ เอ้จริงเรามามั่วตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> เนี่ยเขาจะจัดแถวนะครับ ตอนนี้เข้ามาในงานแล้วนะครับตรงในส่วนนิทรรศการนี่เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะ เพราะว่าเราเก็บภาพไปละเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปในส่วนที่ซื้อของเลยนะ อ๋อ นี่อันนี้คือตัวจริงนะครับ ของกันดั้มที่เป็นอ่า Gundam Dock Limited นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือเหล่าบรรดา figure นะครับ ของตัวละครจากกันดั้มนะครับ อ๋อ นี่เขาจะรีเวอร์ชั่นเก่าอะไรไงเนี่ย แล้วก็เป็นตัวละคร โอ้ยตัวนี้น่ารัก นี่ เอ๊ะทำเป็นแมวนะครับ ของกันดั้มทั้งหมดเลย เซตนี้นะ มีใครเป็นใครบ้าง โอ้โห ครบครบครบ นี่ ส่วนนี้ก็ จากภาคเซต้านะครับ นี่ แล้วก็จากภาคเก่าๆเนาะ เอ๊ะอันนี้ไม่เคยเห็นนะ อ๋อขยับได้ด้วยนะของชานะครับ กับทหารนะ นี่ เซ็กซีออนนะตัวเล็กนะครับ หมื่นสี่พันเยนอ๋อโซเดอร์ ปกติตัวละสี่พันเยนนะ นี่มีฮามานกับ ลัมบาลานด้วยโอ้ นี่หมวกสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะ สำหรับใครอยากเป็นชานะครับ หมวกนักบิน สวยงาม อ๋อในการรันคิวครั้งแรกนะครับที่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะ ให้เป็นสองชุดนะครับชุดแรกก็คือดูนิทรรศการก่อนนะในส่วนของครึ่งแรกนะเนี่ยเราก็จะมีนิทรรศการให้ดูนะครับประวัติกันดั้มงานประกวดนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นอ่าตัวอย่างนะครับที่เขาประกอบโชว์นะครับทีเนี้ยจากนั้นแล้วเราก็ถ้าเราจะซื้อของเราให้ออกไปทางประตูอีกประตูหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินไปแถวซื้อของแต่ว่าจะไม่สามารถย้อนกลับมาที่นี่ได้แล้วนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตรงซื้อของเลยดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เราถ่ายไปแล้ว อ่ะ อันนี้แถวซื้อสินค้านะครับ ก็เดินออกมาข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ นี่คือแถวที่จะต้องไปซื้อสินค้านะ อ่ะต่อไป อันนี้เข้ามาด้านในนะครับก็เจอ Unleashed เพียบเลย Perfect Grade นะครับแต่ไม่รู้ที่นี่เขาขายเท่าไหร่นะ Unleashed ตัวนี้ แต่ว่าก็เรียกว่าของล้นตลาดทีเดียว เท่าที่ดูก็เป็น Perfect Grade ตัวที่ หาได้ทั่วไปนะครับนอกจาก Unleashed ก็เป็น Mega Size เนาะ อ๋อนี่จะ แล้วก็จะมีพวก Master Grade นะครับเท่าที่ดูก็ เป็นตัว ยังไม่เป็นธรรมดาเนาะ โอ้ อ๋อราคาก็ ก็ถือว่าราคาดีนะถูกกว่าข้างนอกหน่อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างโอ้คนเยอะ เพียบเลย โหนี่คนรอจ่ายเงินเยอะมากนะฮะ ตอนนี้เรากำลัง จะ ลุ้นนะครับว่า จะมีตัวซ้ำกันไหมนะครับจะได้เทรดกันได้นะ ฮะ
อันเนี้ยสี
เบสอ๋อ
มันมันไม่ซ้ำเนี่ยครับผมมันก็ต้องหยอดต่อนะครับ
ก็แปลว่าครบ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นเทคนิคของมันผมพี่ไม่รู้ทำไมนะแต่ส่วนใหญ่มันไม่ซ้ำ แต่มีไม่มีเงินแล้วใช่ไหมมีมี
มี มีมีให้ให้ให้แลกไหมฮะ
เมื่อกี้หยอดไปห้าร้อย
โอ้อันนี้คือแถวของคนที่รอจ่ายเงินนะครับ ที่ซื้อของนะ สงสัยเราจะ ไม่ได้ซื้อตอนนี้นะ เพราะว่า หิวข้าวแล้ว คิวยาวนะ ก็เท่าที่ดูก็ไม่เป็นไรของก็ธรรมดานะครับ ไม่มีรุ่น limited แล้ว เสียดายอยากได้หัวเอเรียลอ่ะ แต่มันไม่มีแบงค์ร้อยนะครับ อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Gundam Dock Thailand นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ใครเพื่อนๆที่จะมาก็ลอง ใครจะมาหยอดตัวกาชาปองก็เตรียมเงินด้วยนะครับ เตรียมแบงค์ร้อยมาหน่อยเนาะอ๋อ นี่งานเมกาเฮาส์ไว้สองพันหนึ่ง นี่ตัว figure นี่นะครับ อ่า แล้วก็มี figure ตัวนี้ก็ห้าร้อยยี่สิบห้าบาท ซื้อไปครึ่งใส่นะครึ่งครึ่งนะ ส่วนพี่ชาเรานี่ตัวนี้นี่ห้าพันเลยนะห้าพันเจ็ดนะครับ ตัวชาร์จดับเบิลนะ นี่หมวกหนึ่งต่อหนึ่ง อ๋อ มีตัว figuart mini นะครับ
ก็ต้องกดชำระมันไง
ตัวซูเรต้า แปดร้อยบาท
บัญชีที่มึงมีเงินนั่นแหละ
แต่เราขี้เกียจไปจ่ายตังค์ต้องเข้าคิวจ่ายตังค์ตัวนี้ก็ถูกนะ พวกตัวกันดั้ม ที่เป็น Mobility Joy นะ
แต่ตอนใช้มึงก็ใช้ไปก่อนแล้วพอมีเงิน
อันนี้ก็ต้องเก็บซื้อให้ครบ part นะครับ G Frame ก็เหมือนกัน
ก็ถึงเวลาเดือนมันก็จะส่งบิลมาว่ามึงต้องจ่ายเซ็นเท่าไหร่จ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่